สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ อาจารย์ไม่ค่อยมีแรงพักนี้เลยอัดคลิปช้าไปหน่อยขออภัยด้วยค่ะ อาจารย์ไปเติมบุญมาค่อนข้างจะมีแรงหน่อยวันนี้นะคะ โอเคไหมมา เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์มากันที่ ราศีแรกค่ะ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ราศีแรกได้แก่ราศี กันย์ 23 สิงหาถึง 22 กันยาค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทยค่ะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ ดวงเป็น general reading ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรจะดูโอเคไหม มาจากกันจ๋า เป็นยังไงบ้างในด้านของความรักของคุณนะคะ ขอพลังงานหลัก10 ดาบ ว้าว กันจ๋าเจออะไรจ๊ะ10 ดาบเหรอ วางแผนทำอะไรอยู่ รออะไรจ๊ะ3ถ้วย10 ดาบ3ถ้วย3เหรียญ5ไม้เท้า ความยากลำบากในความสัมพันธ์ คนที่คุณรักนะคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณหมายปอง คนที่คุณมีใจนะเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาก็เจอ10ไม้เท้า คุณเจอ9ไม้เท้า เขาเจอ10ไม้เท้า เขาเจอ9ดาบ justice ความยุติธรรม เขาได้รับความยุติธรรม เขาสืบเขาส่องคุณอยู่อะค่ะ เขาเป็น The Fool หรือเปล่าคนคนนี้เที่ยวเล่นไปเรื่อย เขาเด็กกว่าคุณไหมคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต The Death เหรอ การจบเหรอคะ 5ไม้เท้า เอ้ย5ดาบ 5ดาบ Page of Swords ความสัมพันธ์ที่อยู่ในเงามืด รู้กันอยู่2คนนะคะ โอเค เปิดไพ่ให้แล้วพลังงานหลัก Energy หลักของคุณ1ใบ คนที่ คุณความรู้สึกของคุณ5ใบในเรื่องของความรักอดีตปัจจุบันอนาคต แล้วก็คนที่ อ้าว อาจารย์ลืมไมค์อีกแม่จ๋า อาจารย์ลืมไมค์อีกแล้ว <laughs> อาจารย์ลืมไมค์อีกแล้ว ฟังให้ดีก่อน ฟังให้จบก่อน อาจารย์เพิ่งเสียบไมค์นะจ๊ะ แม่ ลืมทุกที อาจารย์แก่แล้ว ขออภัย ขออภัย อ่ะ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ5ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก5ใบ ไพ่ใบแรกของคุณได้10ดาบค่ะ เจ็บกับอะไรจ๊ะกันจ๋า เจ็บกับอะไร10ดาบคือความวิตกกังวล ความสิ้นหวัง ความท้อแท้ การอาจจะบางคนอาจจะร้องไห้ ทุกข์ทรมานแสนสาหัสเกี่ยวกับในด้านของความรัก ผิดหวังเสียใจหรือโดนแทงข้างหลัง คนที่คุณรักเขาอาจจะรักคนอื่น เขาไม่รักคุณแล้วก็เป็นไปได้ อะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่พบเจอ ระวังเรื่องปัญหาของสุขภาพด้วยค่ะ บางคนสุขภาพไม่ดีนะคะ ระวังเรื่องของหนี้สิน การถูกหักหลัง การโดนโกง การโดนทำร้ายจิตใจนะคะยังไม่สามารถฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจกลับมาที่เดิมได้ไพ่แห่งการเสียน้ำตาชีวิตไม่ค่อยมีความสุขช่วงนี้ไพ่ใบนี้ค่อนข้างแย่และสาหัสทีเดียวนะคะเป็นพลังงานหลักของคุณระวังเรื่องสุขภาพให้หนักเพราะว่าอาจจะมีเหตุที่ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดหรือป่วยหนักแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวก็ได้ในเรื่องของความรักก็คือเป็นความรักเป็นความเสียใจเป็นความทุกข์ทรมาน หรือระวังสูญเสียญาติผู้ใหญ่บางคนก็ได้การเรื่องของงานระวังถูกออกจากงานยุบหน่วยงานโดนโยกย้ายงานก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันรีบทำบุญนะคะวิธีแก้คือรีบทำบุญจ้ะ รีบทำบุญโดยด่วนเลยนะจ๊ะไปซื้อโลงศพสักนิดหนึ่งก็ยังดีไปทำสังฆทานไปซื้อโลงศพนะคะมันไม่ค่อยดีไพ่ใบนี้เป็นพลังงานหลักไพ่5ใบของคุณอดีตที่ผ่านมาคุณวางแผนอะไรอยู่จ๊ะวางแผนอยากพูดคุยกับใครคุณรอใครอยู่รักของคุณอาจจะเป็นรักทางไกล <coughs> รักอาจจะเป็นรักต่างวัยสมัยเพื่อนด้วยเป็นเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนเก่าสมัยประถมมัธยมมหาลัยเพื่อน อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น3ถ้วยคือรักเรา third party ค่ะ third party คุณยังมีความรู้สึกถึง5ไม้เท้าความขัดแย้งกับความ รู้สึกในด้านของความรักครั้งนี้เหมือนว่าคุณก็รู้แหละว่ามันยากลำบากแต่คุณก็พยายามจะทำใจแล้วนะแต่ก็ทำใจไม่ได้ Wheel of Fortune มาบอกอะไรคะจักรวาล Wheel of Fortune คือจักรวาลค่ะจักรวาลมาบอกอะไรกับคุณจักรวาลอาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ ที่เราเองไม่สามารถควบคุมได้ก็เป็นไปได้เป็นความสัมพันธ์ที่เราไม่สามารถ เขาเรียกว่า control ได้เพราะว่าจักรวาลคือพรหมลิขิตหรือการเปลี่ยนแปลงหรือโชคชะตาที่อยู่เหนือการควบคุมของคุณเองประมาณนั้นในด้านของความรักเนี่ยอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ ในด้านของความรักอาจจะสิ่งที่คุณรออยู่คุณอาจจะได้เจอเพราะจักรวาลหมุนแล้วค่ะหมุนอาจจะหมุนความสัมพันธ์ไหนดูซิหมุนไปทางไหน ต้องดูว่าหมุนไปทางไหนค่ะจักรวาลหมุนอะไรให้คุณคะ หมุนอะไร หมุนความมั่นคงหรือความมั่นคงความมั่นคงหรือความสัมพันธ์อาจจะมองไประยะยาวๆได้เหรอคะ The Lover จักรวาลยังบอกว่าคนที่คุณคบหรือคนที่คุณคุยหรือคนที่คุณอยู่ด้วยก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาวได้แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ถูกเลือกนะคะ Lover กับจักรวาลมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มาจากพรหมลิขิตค่ะ The Lover เป็นลักษณะของคนที่โชคชะตาสองคนได้พัดพามาเจอกันไม่ได้เจอกันโดยบังเอิญ มันอยู่นอกเหนือการควบคุมแต่มันเป็นรักที่ยังไม่ได้ถูกเลือกนะมันยังเป็น choice อยู่นะ choice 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 คุณพยายามเน่งกับความสัมพันธ์ความรักครั้งนี้ทำให้คุณเจ็บปวดเหรอคะ กัน ความรักครั้งนี้ที่มีอยู่คุณรู้อยู่เขาก็รู้ถ้าคุณมีสามถ้วยเป็นความรักของลักษณะของคนเก่าคนไกลคนที่เคยรักเขาย้อนกลับหวนคืนมาหรือคุณยังอยู่ในเวลาของความรักที่มี3คนขึ้นไปอาจจะมี4คนขึ้นไป3หรือ4คนขึ้นไปมันทำให้คุณต้องทุกข์หนักเพราะฉะนั้นคุณพยายามพักกายพักใจนิ่งเฉยกับทุกปัญหานิ่งเฉยกับสิ่งที่เป็นพยายามควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองให้นิ่งเฉยอยู่ให้ได้ทั้งที่ ใจมันร้อนรุ่มเนาะ The Sun คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงหรือคุณพยายามจะกลับมายืนณจุดที่คุณเคยมีความสุข อะไรที่คุณเคยมีความสุขการที่คุณไม่ได้พบไม่ได้เจอคนนี้คุณอาจจะมีความสุขมาก่อนตอนนี้มาได้พบได้เจอคนนี้จักรวาลหมุนคนนี้มาให้คุณทำให้คุณมีความทุกข์ทุกข์เพราะรักทุกข์เพราะ เลือกไม่ได้ทุกข์เพราะ มันตัดสินใจอะไรไม่ได้ประมาณนั้นหรือเปล่ากัน <coughs> คนที่คุณรัก5ใบเขารู้สึกยังไงกับคุณค่ะอดีตที่ผ่านมา10ไม้เท้าเขาบอกว่าหนักเหนื่อยเขารู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะความสัมพันธ์นี้ จะมีเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมาสักระยะใหญ่ๆแล้วล่ะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ ยึดติดกับกันทางด้านของจิตใจอารมณ์และความรู้สึกเขาเครียดนะเขาเครียดกับความสัมพันธ์นี้เขาคิดถึงคุณเช่นกันจัสติกมาบอกว่าแต่เขาพยายามที่จะกลับไปยืนหน้าที่ของตัวเองไปหาความยุติธรรมให้กับตัวเองเอ๊ะกันคุณมีเรื่องขึ้นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลหรือเรื่องเสียเงินเสียทองหรือเปล่าเนี่ยระวังการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือข้อกฎหมายใดๆถ้าไปค้ำประกันใครหรือไปรถเฉี่ยวรถชนอะไรประมาณนี้ดูข้อกฎหมายด้วยนะคะคนคนนี้กลับมารักตัวเองแล้วค่ะแต่เขายังสืบคนส่องคุณอยู่คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกับเขาไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้เขาค่อนข้างจะมีอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงแล้วก็เขาจะเริ่มต้นใหม่กับความสุขของเขาหรือกับตัวเขาเองค่ะการเริ่มต้นใหม่การไปในทิศทาง Ace of Cup เขามีความรักเหรอคะเขามีคนใหม่เข้ามาหรือคุณมีคนใหม่เข้ามากันแน่ขอ Ace of Cup ก็คืออะไร Ace of Cup คืออะไร The Hierophant ค่ะ The Hierophant มันไพ่พระสังฆราชนะคะ ในความรักครั้งนี้ไม่ได้ความชัดเจนเขาพยายามที่จะโฟกัสเรื่องของศีลธรรมอันดีงามค่ะความรักมีอยู่ไหมมีความรักที่มันไม่ชัดเจนเขาพยายามจะไปโฟกัสเรื่องนั้น เขานิ่งเฉยกับคนที่ <coughs> เข้ามาในความสัมพันธ์เขาเบื่อหน่ายและอยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ครั้งแล้วครั้งเล่านะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ Knight of Pentacles The Death 5 ดาบ Page of Swords แล้วก็ The High Priestess Knight of Pentacles มาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มากันแบบเรื่อยๆ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนเก่า อย่างที่บอกเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน เคยเป็นเพื่อนเก่าๆกันมา และได้มาเจอความสัมพันธ์ที่บางครั้งเคยเจอเป็น puppy love ในอดีต มันอาจจะถูกปลุกขึ้นมาก็ได้ แต่คุณก็รู้และเขาก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความเป็นไปไม่ได้ ต่างคนต่างรู้นะคะ Page of Swords มาบอกว่ามีคนปิดกั้นอารมณ์ความรู้สึกหรือบล็อกกันไปแล้ว อาจจะมีการบล็อกกันโซเชียลบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกโทรศัพท์กัน The High Priestess คุณคบกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแต่เป็นการคบกันแบบลับๆคบกันแบบไม่ให้ใครรู้ใช่ไหมหรือ The High Priestess มาบอกว่าคุณกำลังใช้ sense ของคุณนำทาง ความรักครั้งนี้นะคะ มันไม่มีความชัดเจน มันเป็นรักที่ซ่อนเร้น เป็นความซับซ้อนในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้เนี่ยปิดปิดบังบังซ่อนเร้น หรือเขาคุณอยากได้เขาไว้เป็นเงามืดของคุณนะ The Empress คนนี้ค่ะ The Empress คุณอาจจะคุยกับราศี ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ราศีเมษราศีตุล ราศีเมถุน พฤษภ ราศีอะไรอีก มังกร ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุม ได้หมดอยากคุยกับใครก็คุยไปเถอะคุยแล้วมีความสุขก็คุยไป ความสัมพันธ์ของคุณคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างจะ friendly เป็นคนค่อนข้างดูแลคนอื่นได้ดี เป็นลักษณะของผู้เป็นแม่ ระวังถ้าเป็นผู้หญิงระวังตั้งครรภ์ การก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์หรือถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำผู้หญิงท้องนะจ๊ะระวังให้ดี หรือในบางคนนะคะ อาจจะเป็นรักที่คือคนคนนี้อาจจะมีลูกแล้วก็ได้ผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีทีเดียว คุณก็รู้เขาก็รู้ คุณชอบเขาเป็นโปรไฟล์ดีทีเดียว ดูท่าทางมีกระตังน่ะนะรวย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 น่ะนะ แต่เขามองว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาหรือเขาทำอะไรลับหลังคุณ ต่างคนต่างไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันอ้าวกันจ๋า เขาคิดยังไงกับคุณคะกันจ๋า เขาคิดยังไงกับคุณ เขาเห็นคุณนิ่งใส่เขา The Devil ค่ะ เวรกรรมมาเกิดบังเกิดแล้วในความสัมพันธ์นี้ ตัดไม่ตายขายไม่ขาด มันเป็นการไปไปกลับกลับวนไปวนมา คุณอาจจะคุยกับราศีมังกร ราศีพฤศจิก ราศี ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร กุม ในความรักครั้งนี้เนี่ยค่ะ เขาพยายามที่จะโฟกัสกับตัวเองเป็นอย่างมาก เขาพยายามจะข่มจิตข่มใจในความสัมพันธ์นี้ มีความรู้สึกอาจารย์มองว่ามันเป็นความรักลับๆที่คุณรู้กันอยู่สองคน เป็นความรักที่ผิดศีลธรรม ผิดทำนองคองธรรม เขาพยายามนิ่งเฉยแล้วโฟกัส เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตตัวเอง เขาพยายามจะหลุดพ้นจากความรู้สึกเหล่านี้และเริ่มต้นใหม่ เขาพยายามแล้วค่ะ เขาพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่เขาคิดถึงคุณน่ะหกถ้วยคือคนรักเก่าความรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยของนายชรากับหญิงชราก็ได้มันมีอายุต่างกันต่างกันที่อายุต่างกันที่ ฐานะต่างกันที่ศาสนาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาวัฒนธรรมต่างเมืองต่างอำเภอต่างหมู่บ้านเขาคิดถึงคุณเขาบอกแล้วคุณล่ะคิดยังไงกับเขาณตอนนี้จ๊ะกันคุณคิดยังไงคุณไม่เลือกค่ะการตัดสินใจไม่ได้ว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้จะเดินออกไปมันก็เจ็บจะอยู่มันก็เจ็บเหลือเกินแต่คุณเป็นคนฉลาดมีเล่ห์เหลี่ยมในความสัมพันธ์แต่คุณมีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนหรือเปล่าจากการในบางคน มีครอบครัวแล้วค่ะ <coughs> มีลูกหนึ่งคนหรือมีลูกสองคนแต่ในบางคนไม่มีในความสัมพันธ์นี้คุณมีเล่ห์เหลี่ยมคุณอยากมีเขาไว้ในความสัมพันธ์คุณมีเจ้าของแล้วคุณมีคนข้างกายแล้วแต่คุณอยากมีเขาด้วยหรือในบางคนไม่มีครอบครัวก็กลับไปอยู่กับครอบครัวการไปโฟกัสกับครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญจะเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวขออีกใบ การอะไรที่เกิดขึ้นความเสียใจของคุณเหรอทำไมคุณต้องเสียใจล่ะกันทำไม คุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถพัฒนาไปได้จริงๆด้วยแหละคุณรู้และคุณไม่ไว้ใจคุณมองว่าเขามีคนคุยคุณหึงเหรอคะอารมณ์หึงหวงหรือเปล่าเฝ้าระแวงหรือเปล่าความไม่ปลอดภัย คุณเป็นคนใจร้อนหรือเขาใจร้อนคะมีคนใจร้อนยอมหักไม่ยอมงอกับความรักครั้งนี้คุณอาจจะชอบคนคนนี้ค่ะ Queen of Swords เป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้เป็นลักษณะของผู้หญิงที่เป็นผู้นำทำงานเก่งเก่งเป็นลักษณะของคนที่มีฐานะดีมีภาวะความเป็นผู้นำเก่ง friendly มี sense ดีผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าหรือผู้ชายคนนี้ที่คุณรักคะกันจ๋า ไปต่อ คนที่เบรกกันไปแล้วคนที่นิ่งเฉยใส่กันคนที่ไม่พูดกันคนที่ไม่สาร คนที่แบบเลิกกันไปแล้วบางคนเลิกกันไปแล้วนะคะยังมีโอกาสกลับมาสานสัมพันธ์กันได้ไหมคะตอนนี้ต่างนิ่งเฉย ไม่รับไม่รู้ไม่อะไรทั้งนั้น ไหนดูซิจ้ามีโอกาสกลับมาไหมจ้า มีโอกาสกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมคะ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะเปิดแล้วนะคะ การเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะเรียนในวันที่23 สิงหานี้ถ้าใครสนใจแอดไลน์มาคุยนะคะเรียนวันเดียวเท่านั้นแต่คุณต้องรับไพ่และเอาตำราไปอ่านความหมายของไพ่ก่อนคุณถึงจะอ่านไพ่ได้ถ้าคุณมาโดยที่ไม่มีพื้นฐานอะไรมาเลยคุณจะเรียนไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นถ้าสนใจอาจารย์วางรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ กลับมาได้ไหมคะ Justice มาบอกว่าในความสัมพันธ์นี้น่ะนะกำลังหาความยุติธรรมและคุณไม่เลือกค่ะสองดาบยังขึ้นมาคุณมีความรู้สึกเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกและมีคนคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าคุณเอง ไพ่สลับกันได้นะคะคุณเองเขาเคยที่ให้เขาเป็นคนทักคุณก่อนเขาเป็นคนคุยกับคุณก่อนเขาเป็นคนให้ใจและมันไม่ได้อะไรกลับคืนความสัมพันธ์นี้เกิดความเสียใจเกิดขึ้นมีการวางแผนอะไรจ๊ะ ยังกักกันไว้น่ะไม่รักจะกักทำไมจ๊ะอีกสองใบ คุณมีครอบครัวแล้วหรือเขามีครอบครัวแล้วเช่นกันหรือต่างคนต่างมีแต่คุณสองคนพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ค่ะอาจจะทักกันบ้างคุยกันบ้างหรือห่างๆหายหายกันไปบ้างแต่ก็ยังรักกันอยู่ไหมยังรักกลับมาแล้วจะดีไหมนะคะความสัมพันธ์นี้นั่นไงการกลับมาแล้วความชัดเจนมีการบล็อกกันหรือเปล่าคุณกำลังทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือเขาทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่ามันจะไปกันได้ไหมมันเป็นความรักคุณรักเขาเขารักคุณแต่ความรักครั้งนี้มันรักในวันที่จะ สายไปแล้วคุณพยายามหยุดนิ่งในความสัมพันธ์และคุณบอกว่าคุณโดดเดี่ยวมากช่วงนี้เหมือนกับไม่รู้คุณไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณและคุณไม่รู้ว่าเขาจะเอายังไงกับคุณคุณบอกว่าคุณรักเขาและเขาก็รักคุณเช่นกันแต่ต่างคนต่างนิ่งต่างเฉยอ่านใจกันไม่ออก อยากพูดอยากเคลียร์อยากเจรจาอยากคุยกันอยากตัด แต่ทำได้ไหมทำได้ไหมคะคำตอบอยู่ที่ตัวคุณทั้งคู่ค่ะ คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมกัน คุณมีไหมคุณรออะไรอยู่จ๊ะการเฝ้ารอ ว้าวเดวิล คุณผูกจิตผูกใจกับคนคนนี้น่ะคุณรักคุณอาจจะเป็นความรุ่มหลงก็ได้หลงในคารมหลงในเซ็กหลงในกิเลสตัณหาหลงในหน้าตาหลงในโปรไฟล์คุณนั่งมองเขาอยู่ค่ะคุณเป็นคนที่ถึงรักแต่คุณก็จะไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้หรอกคุณชอบเขาคุณรักเขาคุณอยากมีเขาแต่คุณจะนั่งเฉยๆอยู่บนบัลลังก์ของคุณเพราะคุณเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะไม่ดราม่ากับใครเขาคุณจะเป็นคนเป็นผู้หญิงก็ได้เป็นผู้ชายที่จะไม่ดราม่าค่ะจะนั่งเฉยๆสวยๆเลิศๆเชิดๆจริงๆอยู่บนบัลลังก์แต่ในความที่คุณนั่งอยู่นะถามว่าคุณกระโจนออกไปไหมคุณกระโจนออกไปคุณใจร้อนมากคุณกำลังคิดว่าคุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีควรจะปล่อยให้หลุดมือหรือควรจะไปต่อคุณน้อยใจเขาอะและคุณเป็นคนดื้อมากด้วยคุณคิดว่าความคิดคุณถูก คุณรู้ว่าความรักครั้งนี้อาจจะมีพ่อแม่คุณไม่ชอบเขาพ่อแม่เขาไม่ชอบคุณหรือเพื่อนเขาไม่ชอบคุณหรือคุณเพื่อนคุณไม่ชอบมันมีบุคคลที่สามซึ่งบุคคลที่สามในความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นคุณที่มีครอบครัวแล้วคุณก็เลยไม่กล้าทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้หรือคุณเองรู้ว่ามันเป็น third party ค่ะ คุณรู้ว่าเขาจะไม่เลือกคุณหรอก นะคะคุณอยากหลุดพ้นแต่คุณสองคนมีการไปไปกลับกลับกันหลายรอบแล้วค่ะการจบการนิ่งใส่กันไม่ได้เลิกกันนะแต่การนิ่งเฉยใส่กันการที่สองคนไม่พูดไม่จากันโอเค คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมมี อาจารย์มองว่าคุณมีคนมาหยิบยื่นให้ไมตรีให้ด้วยจริง ๆ นะ แต่การหยิบยื่นไมตรีนั้นอาจจะเป็นการหยิบยื่นไมตรีที่ เขาอาจจะมาชอบคุณแค่เรื่อง one night stand ก็ได้เรื่องเซ็กเรื่องกิเลสตัณหา คุณชอบเรื่องแบบนั้นเปล่า คุณอาจจะมีใจเรื่องแบบนี้ก็ได้ หรือเขามีใจคะ ถ้าไม่มีคุณก็เป็นเขา เขาฝากบอกคุณ5ใบกัน เขาฝากบอกว่าเขามีพร้อมทุกอย่างแล้ว ในความสัมพันธ์นี้เขาจะเงียบใส่คุณค่ะ เขานิ่งเขาเฉย เขาจะไม่เป็นรักที่ถูกเลือกของคุณ The Hermit คุณอาจจะคุยกับราศีกันย์ราศีเมษ เขาก็รอคุณอยู่ค่ะเอาล่ะต่างคนต่างรอกันจ้า เธอทักฉันก่อนเซ ฉันทักเธอก่อนเซ คุณพยายามที่จะควบคุมคนนี้ คุณควบคุมเขาไม่ได้ค่ะ เขาเป็น The Empress คุณเป็น Emperor เพราะฉะนั้น Emperor จะอยู่เหนือ Empress จะอยู่เหนือ Emperor นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ยอมเป็นรักที่ถูกเลือก เขาไม่ยอมโดนทำร้าย อาจจะไปบวชแล้ว บางคนไปถือศีลไปกินเจไปบวช แต่เขารอคุณอยู่ เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันยากลำบาก เขาก็เหนื่อย แต่เขาคิดถึงคุณนะ โอเค คุณล่ะ คิดยังไงกับฝากบอกเขา5ใบกัน ฝากบอกเขา5ใบ คุณบอก The World คุณจะจบเหรอคะกับความสัมพันธ์นี่ไง คุณอยากจบแต่คุณลืมเขาไม่ลง คุณอยากเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แต่คุณทำไม่ได้ คุณอยากจะกลับ <laughs> จะบ้าเหรออาจารย์ กลับเว้ยเอ้ย คุณอยากจะกลับรักตัวคุณเองค่ะ คุณอยากจะกลับมารักตัวคุณเอง การรักตัวเองเป็นสิ่งที่ดี คุณอาจจะอยากหลุดออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณพยายามร้านจิตใจไม่ให้ทุกข์มากเกินไป ก็พยายามออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่กลับไปออกไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่เคยได้เลยค่ะ มีคนเขาอาจจะเด็กกว่าคุณเนาะ ลักษณะของมีเด็กอะต้อเด็กเหรอจ๊ะกันจ๋า ฮะ ไปต้อเด็กเหรอจ๊ะ เด็กเข้ามาแบบในไพ่ดูชัดเจนมากอะคุณแก่แล้วแล้วคุณไปต้อเด็กเหรอจ๊ะ โอ้โห ขอไพ่แนะนำ5ใบให้กับกันค่ะ ไพ่แนะนำบอกว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว คุณอาจจะคุยกับราศีกุม ราศีกุม ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีเมถุน ราศี The Lover ราศีมีน นี่ราศีมีนอยู่นี่ค่ะ ในความรักครั้งนี้ มันไม่ปลอดภัย มันไม่ชัดเจน คนที่เกิดราศีกุมหรือเปล่าที่คุณไปหมายใจหมายปองอยู่นะจ๊ะ ความรักครั้งนี้นะคะ ขออีกใบให้กับ8ไม้เท้าค่ะ ขอ8ไม้เท้า จะมีใครเดินทางมาหาหรือจะได้เจอหรือได้คุยกันโดยแบบ เขาทักมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวซะหรือเปล่า ความรักอ่ะ ว้าว love love อ่ะ จะได้เจอกันเหรอจ๊ะ แต่มันเลือกไม่ได้นี่นา ได้แต่เงียบเฉย คุณอยากเจอเขาเหรอคะ เป็นความรู้สึกว่าคุณอยากเจอเขา เขาอยากเจอคุณ ต่างคนต่างอยากเจอซึ่งกันและกัน แต่ยังมีคนที่นิ่งเฉยกับความสัมพันธ์นี้ หมายถึงว่าเสนอยื่นข้อเสนอไปว่าอยากเจออยากเจออยากคุย แต่ว่าอีกคนยังไม่ได้ตอบสนอง คุณยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้น่ะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเองเพราะว่าคุณรู้ว่ามันไม่ปลอดภัยคุณถือเขาไว้ในมือนะอีกใบ10 ดาบ จบ ไพ่แนะนำว่า ถามตัวเองสิ ว่าความรักจริงหรือเปล่า ความรักทำไมต้องเจ็บ มันเป็นความรุ่มหลง หรือมันเป็นความรักถ้ามันเป็นความรักจริง และทำไมไม่คุยกัน ทำไมไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์ไม่เจรจา การรักกันก็ต้องคุยกันมีปัญหาอะไรก็ต้องคุยกันต้องพูดกัน มันจะได้ทำให้ความสัมพันธ์ดีกว่านี้คุณคิดอย่างหนึ่งเขาคิดอย่างหนึ่งต่างคนต่างคิดคนละอย่างไปคนละทิศคนละทาง ทำไมไม่พูดออกไปคะมันสร้างความเจ็บปวดให้ไหมคุณมีความรู้สึกว่าคุณโดนแทงข้างหลังคุณไม่ไว้ใจเขาคุณอาจจะหึงเขากลัวเขาไปมีคนอื่นกลัวเขาคบกับคนหลายคนกลัวเขาคบซ้อนซึ่งจริงๆแล้วนั่นคือความคิดของคุณเขาทำหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะคุณคิดมากไงแต่คุณคิดเองเออเอง ไม่ถาม เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์แบบนี้ นิ่งเฉยกันแบบนี้ไม่พูดกันแบบนี้เงียบเฉยกันแบบนี้มันพัฒนาไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าคุณบอกว่าในความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้องตามศีลธรรมหรือหลักทำนองคองธรรมก็จบมันด้วยตัวคุณเองซะ แล้วเริ่มต้นใหม่ The Star มาบอกว่าเริ่มต้นใหม่เยียวยาตัวเองเยียวยาชีวิตเยียวยาจิตใจเลือกให้ได้ว่าจะทำยังไงทางสองทาง choice สอง choice จะยอมจบแล้วฝังความเจ็บลงไปกับดินหรือจะยอมเริ่มจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กัน ทางเลือกทั้งสองทาง อาจารย์มองว่าคุณเลือกทางไหนหัวใจคุณก็เจ็บนะจ๊ะกันจ๋า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ